ตอนที่ 25 แชมป์สกี เมื่อฟางเย่และปิงว่านมาถึงโรงพยาบาลหญิงสูงอายุคนดังกล่าวได้ถูกย้ายไปยังแผนกผู้ป่วยหนักแล้ว เมื่อเห็นคุณย่าของเขานอนอยู่บนเตียงโดยสวมเครื่องช่วยหายใจฟางเย่จึงถามว่าพ่อครับแม่ครับคุณย่าเป็นยังไงบ้างครับ นายฟางตอบว่าย่าพ้นจากอันตรายชั่วคราวแล้ว ปิงว่านถามว่าจู่ๆเกิดอะไรขึ้นกับคุณย่าครับ นายฟางอธิบายว่าด้วยอายุที่มากขึ้นและเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายภูมิคุ้มกันของเธอจึงอ่อนแออุณหภูมิที่ลดลงอย่างกระทันหัน เธอเข้านอนเร็วคืนนี้และอาจเริ่มมีไข้ขณะนอนหลับ โชคดีที่แม่ของคุณตรวจดูเธอก่อนเข้านอนและสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติเรารีบพาเธอไปโรงพยาบาลและเธอยังหายใจล้มเหลวชั่วขณะระหว่างทางอีกด้วย นางฟางพยายามกลั้นน้ำตาและพูดกับฟางเย่ว่าหมอบอกว่าถึงแม้ปัจจุบันเธอจะยังทรงตัวแต่สุขภาพของเธอก็ทรุดโทรมลงอย่างมากด้วยความเจ็บป่วยนี้เธออาจจะอยู่ได้ไม่นานอีกต่อไป ดวงตาของฟางเย่เริ่มแดงขึ้น ปิงว่านแสดงความกังวลที่รักคุณสบายดีไหม ฟางเย่ยังคงเงียบ นายฟางผู้อาวุโสเสียชีวิตตั้งแต่เนิ่นๆและด้วยความสุภาพอ่อนโยนของพ่อและแม่ ฟางเย่จึงได้รับการเลี้ยงดูจากคุณย่าที่กล้าแสดงออกเป็นส่วนใหญ่เธอสอนเขาเกี่ยวกับชีวิตธุรกิจและทุกสิ่งในระหว่างนั้น ฟางเย่มีความผูกพันอันลึกซึ้งกับคุณย่าของเขาเขาเจ็บปวดเมื่อรู้ว่าวันเวลาของเธอผ่านไปด้วยโรคมะเร็งแต่เขาไม่คาดคิดว่าวันนี้จะมาถึงอย่างกระทันหันเช่นนี้ทำให้เขาไม่ทันระวัง การรู้คำศัพท์ไม่ได้ช่วยอะไรในตอนนี้ปิงว่านจึงจัดม้านั่งให้ทุกคนนั่งเขานั่งข้างฟางเย่ปลอบใจเขาอย่างเงียบๆหลังจากนั้นไม่นานฟางเย่ก็สงบสติอารมณ์และพูดกับพ่อแม่ของเขาว่าคุณสองคนควรกลับบ้านได้แล้วอากาศหนาวและคุณอาจจะเป็นหวัดเมื่ออยู่ที่นี่ นายฟางถอนหายใจและพยักหน้าเห็นด้วย เมื่อหันไปหาปิงว่านแล้วฟางเย่ก็พูดว่า ตอนนี้คุณควรจะกลับบ้านกับพ่อแม่ของฉัน ปิงว่านเสนอว่าบางทีผมควรจะอยู่เป็นเพื่อนคุณ ฟางเย่ตอบว่าไม่จำเป็นไปพักผ่อนที่บ้านแถมที่นี่มีเตียงผู้ดูแลเพียงคนเดียวดังนั้นคุณคงไม่มีที่ให้นอนแน่ นางฟางยังแนะนำอีกว่าปิงว่านพรุ่งนี้มีเรียนกลับบ้านกับพวกเราเถอะ ปิงว่านพูดอย่างไม่เต็มใจว่าเอาล่ะผมจะเตรียมอาหารเช้ามาให้คุณในตอนเช้าแล้วให้แม่เอามาให้คุณละกัน ปิงว่านใช้เวลาทั้งคืนที่บ้านฟางเช้าวันรุ่งขึ้นเขาได้เตรียมอาหารจานโปรดของฟางเย่ แม้ว่าจะมีเรียนภาคเช้าแต่เขาก็ยังตัดสินใจไปโรงพยาบาล เมื่อปิงว่านมาถึงหญิงชราก็ตื่นแล้วแต่ดูอ่อนแอมากหลังจากพูดไม่กี่คำเธอก็กลับเข้าสู่การนอนหลับสนิท ไม่กี่วันต่อมาหญิงชราส่วนใหญ่ยังคงมึนงงกับยา เมื่อใกล้สอบปลายภาคเรียนแล้วปิงว่านก็ไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้บ่อยนัก ในที่สุดเมื่อสุดสัปดาห์ปิงว่านก็มาเยี่ยมย่าฟางวันนั้นหญิงชรามีจิตใจร่าเริงและช่างพูดเป็นพิเศษ เธอจับมือของปิงว่านแล้วพูดว่าปิงว่านฉันอยากกินปลาแม่น้ำใสและสตูเต้าหู้ที่คุณทำปิงว่านตอบอย่างรวดเร็วว่าคุณย่าครับรอก่อนผมจะกลับบ้านไปทำอาหารให้คุณทันทีครับ เขารีบกลับบ้านจัดจานแล้วนำกลับมาที่โรงพยาบาลซึ่งหญิงชราได้รับประทานอย่างสนุกสนานไม่น้อย ปิงว่านอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดทั้งวันโดยจากไปพร้อมกับพ่อแม่ของครอบครัวฟางหลังอาหารเย็นเท่านั้น คืนนั้นเขาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยความวุ่นวายในบ้าน ย่าฟางเสียชีวิตแล้ว ทุกคนสัมผัสได้ถึงบางสิ่งในระหว่างวันโดยสงสัยว่าหญิงชรามีอาการดีขึ้นชั่วขณะก่อนที่จะจากไป อันที่จริงจู่ๆเธอก็ไอเป็นเลือดจำนวนมากในคืนนั้นและภายในไม่กี่นาทีเธอก็จากไป ในช่วงที่เธอป่วยได้มีการเตรียมการที่จำเป็นทั้งหมดดังนั้นงานศพจึงดำเนินไปอย่างราบรื่น ในคืนพิธีฝังศพฟางเย่จับปิงว่านอย่างเงียบๆเหมือนเด็ก ปิงว่านรู้ว่าคำพูดมักจะไร้พลังเมื่อเผชิญกับความตายสิ่งที่เขาทำได้คือการกอด ปิงว่านจับฟางเย่ไว้สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกที่น่ากลัวทำให้แม้แต่บุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดก็อ่อนแอ อาจเป็นเพราะประสบการณ์ในวัยเด็กของเขาที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งเพราะความเจ็บป่วยการป้องกันตนเอง ในขณะที่ปิงว่านมีความจริงใจและเปิดกว้างในการโต้ตอบของเขา เขาพยายามดิ้นรนที่จะใส่อารมณ์ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง โดยที่เขาไม่รู้ความปรารถนาที่จะเสน่หาของเขาผันผวนระหว่างความปรารถนาอันแรงกล้าและการต่อต้านอย่างลึกซึ้ง สิ่งนี้ชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่เขาย้ายเข้าสู่หนังสือในด้านหนึ่งเขาแสวงหาความสุขและความสบายใจในทันทีในทางกลับกันเขาปฏิเสธชีวิตที่หรูหราและสบายๆเพื่อจัดการธุรกิจอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยดูแลน้องสาวคนเดียวที่เกี่ยวข้องกับสายเลือดและวางแผนสำหรับอนาคตที่เป็นไปได้ เวลาไม่เคยหยุดนิ่งและในวันที่ปิงว่านสอบกลางภาคเสร็จก็มีหิมะตกเล็กน้อยเขาก้าวขึ้นไปบนเกล็ดหิมะบางๆนอกประตูโรงเรียนและวิดีโอถึงชื่อฟางเย่ เฮ้ที่รักคืนนี้คุณทำงานดึกหรือเปล่า ฟางเย่ดูเหนื่อยล้าส่ายหัวไม่ฉันจะกลับบ้านหลังเลิกงาน ฟางเย่มีงานบริษัทมากมายนับตั้งแต่คุณย่าของเขาจากไปโดยทำงานดึกเกือบทุกคืนน้ำหนักลดอย่างเห็นได้ชัด ปิงว่านตัดสินใจเตรียมอาหารเย็นมื้อใหญ่เพื่อเลี้ยงดูเขา ปิงว่านถามว่าคุณอยากกินอะไรไหมผมจะปรุงทุกอย่างที่คุณต้องการ ฟางเย่ยิ้มและตอบว่า ฉันรักทุกสิ่งที่คุณทำ เย็นวันนั้นขณะที่ฟางเย่กลับมาถึงบ้านปิงว่านก็เสิร์ฟอาหารให้เขามากขึ้นเรื่อยๆโดยพูดว่าน้ำหนักคุณลดลงไปมากแล้วกินข้าวซะ ฟางเย่ถามว่าคุณสงสารฉันไหม เมื่อมองดูใบหน้าที่บางลงของฟางเย่ปิงว่านก็รู้สึกสมเพชและพยักหน้าแล้วพูดว่าคุณเริ่มสูญเสียความดูดีของคุณแล้ว เมื่อช่วงเวลายุ่งของฟางเย่สิ้นสุดลงด้วยความพยายามที่จะยกระดับจิตวิญญาณของครอบครัวคุณฟางจึงจัดทริปเล่นสกีสำหรับทุกคน เจียงเฉิงมีสภาพอากาศอบอุ่นไม่เหมาะสำหรับการก่อสร้างสกีรีสอร์ทขนาดใหญ่ด้วยความกระตือรือร้นที่จะเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์อย่างเต็มที่พวกเขาจึงบินไปยังเมืองน้ำแข็งอันโด่งดังทางตอนเหนือ สกีรีสอร์ทอยู่ห่างจากสนามบินพอสมควรหลังจากลงจากเครื่องบินแล้วพวกเขาใช้เวลาขับรถอีก1 ชั่วโมงก่อนจะถึงโรงแรมที่อยู่ใกล้สกีรีสอร์ท หลังจากการเดินทางอันยาวนานทุกคนก็หมดแรงพวกเขาตัดสินใจพักที่โรงแรมสักวันหนึ่งและออกไปเล่นสกีที่มีลานสกีครั้งต่อไป พวกเขาจองโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนซึ่งแต่ละห้องมีบ่อน้ำพุร้อนกลางแจ้งส่วนตัว ด้วยความปรารถนาที่จะแช่ตัวปิงว่านตื่นขึ้นมาหลังจากนอนหลับไปเพียง1 ชั่วโมงกว่าๆทันใดนั้นเขาก็สะกิดฟางเย่ให้ตื่นที่รักตื่นสิไปแช่น้ำพุร้อนกับผมหน่อย ฟางเย่ดึงผ้าปิดหูของเขาคุณไปเองก็ได้นี่ มาเถอะผมอยากอาบน้ำโรแมนติกกับคุณปิงว่านผลักฟางเย่ร้องเจ๊กเจี๊ยกตื่นสิ เขาไม่สามารถทนต่อความวุ่นวายได้อีกต่อไปและตระหนักว่าเขาไม่สามารถกลับไปนอนได้ในที่สุดฟางเย่ก็ยอมจำนนช่างน่ารำคาญจริงๆบานเลื่อนเปิดประตูสไตล์ญี่ปุ่นก็พบกับลานส่วนตัวตรงกลางมีบ่อน้ำพุร้อนความอบอุ่นที่มีหมอกปกคลุมเป็นลอน หลังจากอาบน้ำให้สดชื่นแล้วปิงว่านซึ่งสวมเสื้อคลุมอาบน้ำก็ก้าวออกไปแม้ว่าจะเป็นฤดูหนาวและมีเกล็ดหิมะลอยมาจากท้องฟ้าแต่ลานภายในก็รู้สึกอบอุ่นและสบายเนื่องจากน้ำพุร้อน หิมะตกระหว่างแช่น้ำพุร้อนช่างบรรยากาศดีจังแทนที่จะเข้าไปในฤดูใบไม้ผลิทันทีปิงว่านยืนอยู่ที่ลานบ้านพยายาม จับเกล็ดหิมะ เข้ามาเลยฟางเย่ดึงเขาลงไปในน้ำและตะโกนว่าโง่เขลาแล้วมันจะเป็นหวัดนะ ฟางเย่ปิงว่านอุทานในขณะที่เขากระเซ็นลงไปในน้ำแม้จะกลืนน้ำหนึ่งคำซึ่งทำให้เขามีอาการไอ ด้วยความรำคาญปิงว่านก็กระเซ็นและไล่ตามฟางเย่คุณนี่มันน่ารำคาญมาก ขณะที่ฟางเย่ยอมให้ตัวเองถูกจับได้เขาก็หัวเราะเบาๆคุณไม่ใช่หรือที่ยืนกรานที่จะปลุกฉันและตอนนี้คุณเรียกฉันว่าน่ารำคาญ อาร์คปิงว่านแสดงความหงุดหงิดด้วยการกัดไหล่ฟางเย่คุณโรแมนติกกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ หลังจากการกัดอย่างขี้เล่นปิงว่านก็ว่ายไปที่หินเทียมใกล้ๆรวบรวมหิมะจำนวนหนึ่งแล้วขว้างไปที่ฟางเย่ ฟางเย่หลบการโจมตีอย่างสง่างามและใช้แรงลอยตัวของน้ำเขาว่ายไปทางปิงว่านเมื่อดึงเขาเข้ามาใกล้เขาเหลือบมองรอยกัดที่ชัดเจนบนไหล่ของเขาเสียงของเขาลดลงคุณปรารถนาความโรแมนติกแบบไหน เสียงกระซิบที่อบอุ่นในหูของเขาทำให้ร่างกายของปิงว่านสั่นไหวและโดน ล่อลวงโดยชายคนนี้ได้อย่างง่ายดายอีกครั้ง ปิงว่านพึมพำอย่างฝันว่าที่รักผมไม่ต้องการน้ำพุร้อนอีกต่อไปผมต้องการคุณ พวกเขาไม่ได้สนิทสนมกันมาเกือบ2 เดือนอย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาแผนการเล่นสกีของพวกเขาสำหรับวันถัดไป ความรักซึ่งกันและกันของพวกเขาก็แสดงออกมาอย่างอารมณ์ดีมากขึ้น วันรุ่งขึ้นนายและนางฟางเลือกเลื่อนหิมะขณะที่ฟางเย่พาปิงว่านไปที่ลานสกีสำหรับมือใหม่เพื่อสอนให้เขาเล่นสกี ปิงว่านแต่งกายด้วยชุดสกีสีแดงกระเปาะบ่นว่ามันเทอะทะมากดูน่าเกลียด แล้วคุณต้องการอะไรล่ะฟางเย่พูดอย่างโกรธเคืองเล่นสกีในชุดบิกินี่เหรอ ผมก็แค่พูดปิงว่านตอบเอาล่ะมาสอนผมหน่อยสิ กางขาของคุณออกตอนนี้ให้กว้างประมาณไหล่เล็กน้อยเพื่อให้สกีรับน้ำหนักเท่ากันฟางเย่สั่งและปรับท่าทางของปิงว่านในขณะที่เขาพูดหลังตรงและผ่อนคลายร่างกาย ปิงว่านพึมพำให้หลังของผมตรงและผ่อนคลายเหรอผมจะทำทั้งสองอย่างพร้อมกันได้อย่างไร ฟางเย่ตอบว่า เมื่อฉันบอกว่าให้หลังของคุณตรงฉันไม่ได้ตั้งใจให้คุณแข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ หลังจากเรียนไปได้ครึ่งวันปิงว่านก็อ้างว่าเขาเข้าใจแล้วและอยากที่จะขึ้นไปบนเนินเขา พวกเขาเลือกทางลาดที่ง่ายที่สุดซึ่งเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นโดยมีฟางเย่คอยติดตามปิงว่านลงไปตลอดทาง ทางลาดนั้นสั้นและปิงว่านดูเหมือนจะมีพรสวรรค์สามารถลงไปถึงจุดต่ำสุดได้โดยไม่ล้มแม้แต่ครั้งเดียวการวิ่งครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จ ปิงว่านยกแขนขึ้นอย่างมีชัยและโม้ว่าผมบอกคุณแล้วว่าผมทำได้ผมเป็นอัจฉริยะโดยธรรมชาติ ก่อนที่เขาจะพูดจบปิงว่านก็ล้มลงและร่อนลงด้านหลังตรงกลางพื้นราบ ฟางเย่หัวเราะล้มลงบนพื้นราบเหรอตอนนี้มันอัจฉริยะจริงๆปิงว่านนั่งอยู่บนหิมะประคองท้องของเขาสีหน้าของเขาเจ็บปวดที่รักผมเจ็บท้อง ฟางเย่คิดว่าเขาแค่แสดงก็หัวเราะเบาๆเจ้าโง่ เจ้าล้มก้นแตกถ้ามีอะไรก็ต้องเจ็บบนพื้นมันหนาวลุกขึ้นเถอะ เมื่อพูดเช่นนั้นฟางเย่ยังคงเอื้อมมือไปช่วยปิงว่านดึงเขาขึ้นมา ปิงว่านต่อยเขาเบาๆบ่นว่าคุณมันคนโง่ผมเจ็บท้องจริงๆนะโอเคไหม ฟางเย่กังวลจริงเหรอ ปิงว่านโต้กลับทำไมผมถึงต้องโกหกเรื่องนี้ด้วย ฟางเย่เริ่มจริงจังหยุดเล่นแล้วไปโรงพยาบาลกันเถอะ ด้วยอาการคลื่นไส้และปวดท้องอาจเป็นเรื่องร้ายแรงได้ ปิงว่านไม่ได้สนุกเต็มที่แต่ก็ไม่เต็มใจตอนนี้ก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแล้วแปลกนะความเจ็บปวดหายไปแล้ว ฟางเย่ตอบว่าไม่ว่าวันนี้คุณจะเล่นสกีเสร็จแล้วก็ตามนั่งพักผ่อนในบริเวณจุดชมวิวก่อน ก็ได้ก็ได้ ปิงว่านนั่งอยู่ในพื้นที่รับชมอย่างไม่เต็มใจเฝ้าดูนักสกีคนอื่นๆเลี้ยวตัวเป็นตัวเอสอย่างสง่างามขณะที่พวกเขาลงมาจากด้านบน ว้าวดูสิที่รักชายชุดน้ำเงินมีสไตล์กับท่วงท่าของเขามาก ฟางเย่เยาะเย้ยมันเป็นเพียงความลาดชันของมือใหม่มีอะไรน่าประทับใจขนาดนั้น ปิงว่านท้าทายโอ้ช่างเมินเฉยทำไมคุณไม่แสดงให้เราเห็นว่ามันเสร็จสิ้นแล้ว ด้วยแรงกระตุ้นจากความสามารถในการแข่งขันของผู้ชายฟางเย่จึงตอบว่า มาเลยฉันจะพาคุณขึ้นไปบนเนินขั้นสูงเพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าการเล่นสกีที่แท้จริงคืออะไร พวกเขานั่งเรือกอนโดลาไปยังทางลาดขั้นสูงซึ่งแคบและชันกว่าอย่างเห็นได้ชัดแค่มองก็ทำให้หัวใจของปิงว่านเต้นแรง ฟางเย่ใช้เวลาอุ่นเครื่องสักครู่จากนั้นเขาก็เริ่มลงไปด้วยการสนับสนุนของเสาสกีในตอนแรกฝีเท้าของเขาอยู่ในระดับปานกลางแต่หลังจากเลี้ยวแล้วความชันก็สูงชันอย่างเห็นได้ชัดทำให้เขาเคลื่อนตัวไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่น่าตกใจ ขณะที่ฟางเย่พุ่งลงมาด้วยความเร็วสูงดูเหมือนว่าเขาจะชนที่โค้งถัดไปหัวใจของปิงว่านก็เต้นไปที่ลำคอของเขาแต่ในชั่วพริบตาถัดมาฟางเย่ก็เกร็งเอวและเลี้ยวได้อย่างไม่มีที่ติดสกีของเขาทำให้เกิดละอองหิมะในขณะที่เขาเดินต่อไปอย่างง่ายดาย ในแต่ละโค้งและเลี้ยวอันน่าตื่นเต้นหัวใจของปิงว่านเต้นไปพร้อมกับท่าทางของฟางเย่แม้จะหนาวแต่เขาก็รู้สึกเหงื่อแตกกระจาย ในที่สุดเมื่อฟางเย่มาถึงจุดสิ้นสุดของการวิ่งอย่างปลอดภัยปิงว่านก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกช่างเป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นจริงๆหลังจากนั้นครู่หนึ่งฟางเย่ก็เดินเข้ามาหาเขาถอดหมวกกันน็อกออกและถามอย่างใจเย็นว่า คุณคิดอย่างไร ปิงว่านโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของเขาและจูบเขาอย่างเร่าร้อนและอุทานว่าคุณน่าทึ่งจริงๆระหว่างทางกลับบ้านเขาเอาแต่นึกถึงว่ารอบนั้นคุณทำให้หัวใจผมเกือบหยุดเต้น เมื่อได้ยินสิ่งนี้แม่ของฟางก็หัวเราะเบาๆระหว่างเรียนมหาวิทยาลัยเฟ้งย่าได้ลงแข่งขันสกีระดับวิทยาลัยระดับชาติและยังได้แชมป์อีกด้วย ด้วยดวงดาวในดวงตาของเขาปิงว่านจ้องมองฟางเย่และตอบอย่างกระตือรือร้นว่าจริงเหรอถ้วยรางวัลอยู่ที่ไหนผมไม่เคยเห็นมันมาก่อน เขาจำได้ว่าระหว่างที่พวกเขาอยู่ในบ้านหลังเก่าห้องของฟางเย่นั้นสะอาดเอี่ยมไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติมใดๆแม่ของฟางเย่ตอบว่ารางวัลทั้งหมดของฟางเย่จะถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัยในตู้การศึกษาที่บ้าน ปิงว่านพยักหน้าโดยตระหนักว่าเขาไม่เคยไปดูในบ้านหลังเก่าเลย ด้วยความภาคภูมิใจแต่ยังคงรักษาท่างที่สงบของเขาฟางเย่ตอบว่าฉันจะแสดงให้คุณเห็นเมื่อเรากลับมา เทศกาลเฉลิมฉลองกำลังใกล้เข้ามาและบรรยากาศก็สนุกสนานมากขึ้นในวันที่พวกเขากลับบ้านเป็นวันก่อนวันปีใหม่และแม่ของฟางเย่ก็ให้สาวใช้ซื้อเนื้อมาทำเกี๊ยว หลังจากเตรียมไส้เนื้อสาวใช้ก็เรียกปิงว่านมาคุณชายปิงว่านคุณช่วยปรุงรสเนื้อหน่อยได้ไหมการทำอาหารของคุณน่าอร่อยกว่าของฉันมาก หลังจากใช้เวลาอยู่ที่บ้านของฟางมามากในตอนแรกแม่บ้านในบ้านก็เริ่มกังวลเมื่อปิงว่านเข้าไปในครัวแต่ตอนนี้พวกเขาเริ่มคุ้นเคยกับมันแล้วและด้วยคำแนะนำของเขายังได้พัฒนาทักษะการทำอาหารของพวกเขาอีกด้วย หลังจากที่พ่อแม่ของฟางขึ้นไปชั้นบนเพื่อพักผ่อนปิงว่านก็นั่งพักผ่อนบนโซฟาเขาชักชวนฟางเย่ให้นวดขาที่เจ็บของเขาจากการเดินทางขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับมัน เสียงของสาวใช้ก็ดังขึ้นและปิงว่านก็ตอบว่ากำลังไป ขณะที่เขายืนขึ้นเขาก็รอฟางเย่ว่าอย่าวิ่งหนีนะเมื่อผมกลับมาแล้วคุณต้องนวดขาต่อให้ผม ฟางเย่หัวเราะคิกคักโต้กลับว่าจริงๆแล้วคุณกำลังทำตัวเหมือนนายน้อยผู้เอาอกเอาใจพรุ่งนี้ฉันควรจ้างสาวใช้10 คนเพื่อรองรับทุกความต้องการของคุณหรือไม่ เมื่ออยู่ใกล้ห้องครัวแล้วปิงว่านก็โผล่หัวออกมาโต้ตอบอย่างสนุกสนานว่าผมไม่ต้องการให้สาวใช้แค่นายน้อยฟางที่น่านับถือมารับใช้ผมเท่านั้นก็พอ แม่บ้านกลั้นหัวเราะเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ขณะที่ปิงว่านเข้าไปในครัวและเติมซีอิ๊วลงในไส้เนื้อกลิ่นหอมฉุนของหมูก็ครอบงำเขาทันที ปิงว่านรีบย้ายไปที่อ่างล้างจานโดยวางซีอิ๊วไว้ข้างๆรู้สึกคลื่นไส้อย่างรุนแรง สาวใช้แสดงความกังวลคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ จบตอนที่ 25